อ้าว นี่คือการขึ้นบันไดอย่างถูกวิธี
พี่ปล่อยผมมาตั้งสองปี ตอนนี้จะไปไหน
อืมอืม เอาแล้วนะครับ การขึ้นบันไดอย่างถูกวิธีครับ
พี่น่ะอายุมากกว่าผม คบกันไปเรื่อยๆ
โอ้ย
คงต้องดูเรื่องแต่งงาน
ค่อยๆลูก
โอ้ย
ผมถึงรอไงผมแน่ใจว่า
โอ้โห โอ้โห
ดูแลพี่ได้
โอ้โห
ถ้าพี่จะเปลี่ยนใจ
bye bye มา ลงมา ขึ้นได้ก็ต้องลงได้ลูก เร็ว ไปชั้นสองเลยไหม
โอ้ย
เขียนครับ
โอ้ยจะพัฒนาขึ้นชั้นสองเลยเหรอลูก
ไปสิ
ฮะ
ไปสิ ไปยังไง ชั้นสองไปยังไง ไปไง
ยังยังพอก่อนลูกพอก่อนชั้นสองเนี่ยนั่น
อ้าว น้องภูก็จะไปนอนแล้ว อ้าว เอาแล้ว ท่านี้ท่านี้ง่วงก็ขึ้นเองเลยนะลูกนะ ถ้าง่วงก็ขึ้นเองเลยนะลูกนะ เออ โอเค
โอ้ย
โอ้โห โอเคเลย นี่ นี่ เข้าห้องนี้สิ นี่น้องภู
ห้องนั้นรก <laughs> อย่าไปเข้า
นี่ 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 ห้องนี้ นี่ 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 น้องภู ห้องลูกอยู่นี่ นี่ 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 ห้องนี้ อ้าวแล้ว ไปนอนเลย